สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะยุ้ยก็จะมาชวนทุกคนออกกำลังกายลดท้องล่างกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมีท่าออกกำลังกายทั้งหมด หก ท่านะคะ ซึ่งแต่ละท่าเราจะทำข้างละ สิบห้า ครั้งค่ะ และอุปกรณ์ในการออกกำลังกายในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือขวดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ เราก็จะยืนกางขาประมาณไหล่นะคะ มือทั้งสองข้างถือขวดน้ำแล้วยื่นขนานมาข้างหน้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบิดไปด้านข้างทีละข้างค่ะ เดี๋ยวเรามาสลับข้างกันเลยนะคะ ท่าออกกำลังกายในคลิปนี้นะคะ เราจะไม่เน้นเรื่องความไวค่ะ แต่เราจะเน้นที่คุณภาพนะคะ เพราะในขณะที่ทำหน้าท้องของเราจะเกร็งอยู่ตลอดเวลา นั่นก็หมายถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ จะทำงานอย่างเต็มที่ขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ และท่าออกกำลังกายในคลิปนี้นะคะ จะเน้นไปที่การลดหน้าท้องด้านล่างและด้านข้างค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ โดยที่มือทั้งสองข้างของเราก็จะถือขวดน้ำแล้วยื่นขนานมาข้างหน้านะคะ แล้วเราก็จะเตะขาขึ้นมาข้างหน้าทีละข้างนะคะ โดยความสูงในการเตะก็จะได้ระดับอกนะคะ เดี๋ยวเรามาสลับข้างกันเลยนะคะ ท่านี้นะคะก็จะโดนหน้าท้องด้านล่างแบบเต็มๆเลยนะคะ เวลาทำเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ ท่านี้นะคะเราจะใช้ขวดน้ำสองขวดนะคะ โดยที่เราจะถือขวดน้ำไว้สองขวดนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างหน้านะคะ ยกเข่าขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็กางแขนออกข้างๆค่ะ เราจะทำทีละข้างนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะเราก็จะได้หน้าท้องด้านล่าง แล้วก็ยังได้ต้นแขนด้วยนะคะยกเข่าให้สูงๆเลยนะคะ ยกได้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสลับข้างเลยค่ะ แล้วก็ทำสิบห้าครั้งอีกเหมือนเดิมนะคะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงค่ะต่อไปท่าที่สี่นะคะ มือทั้งสองข้างของเราก็ยังถือขวดน้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ท่านี้นะคะเราจะยกเข่าขึ้นมาด้านหน้า และสับแขนทั้งสองลงด้านข้างขณะที่เรายกเข่าขึ้นมาค่ะ ความสูงในการยกเข่านะคะ ให้ได้ความสูงอย่างต่ำระดับเอวนะคะท่านี้นะคะก็จะได้ทั้งหน้าท้องด้านล่าง หน้าท้องด้านข้าง แล้วก็ได้ต้นแขนไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาสลับข้างกันเลยค่ะ แล้วก็ทำสิบห้าครั้งอีกเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปท่าที่ห้านะคะ ท่านี้นะคะดูเหมือนจะเป็นท่าง่ายๆนะคะ แต่พอเราได้ทำเข้าจริงๆนะคะ เราจะรู้เลยว่าท่านี้ก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะคะ เรานะคะจะยืนกางขากว้างประมาณไหล่นะคะ และมือทั้งสองข้างก็จะถือขวดน้ำไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอียงลงด้านข้างนะคะ ทีละข้างนะคะ โดยให้ขวดน้ำนะคะ เลื่อนลงมาอยู่ประมาณเข่านะคะเดี๋ยวเรามาสลับข้างกันเลยนะคะ แล้วก็ทำสิบห้าครั้งอีกเหมือนเดิมค่ะ ท่านี้นะคะ กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะคะ จะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ ทุกคนจะรู้สึกได้ตอนที่ทำค่ะต่อไปนะคะ เป็นท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่าที่หกนะคะ ท่านี้นะคะ เราก็จะทำทีละข้างนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ที่เน้นกล้ามเนื้อใหญ่อย่างเช่นต้นขานะคะ ในท่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้เรานะคะ สามารถลดไขมันหน้าท้องได้ดีขึ้นด้วยค่ะการออกกำลังกายนะคะ จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวเรามาสลับข้างกันเลยนะคะ ถ้าใครไหวนะคะก็สามารถทำได้ สองถึงสาม รอบค่ะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ หนึ่ง รอบก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Better Body ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ